สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาแล้วค่ะเครื่องประดับสีเหลือง ซึ่งเป็นเครื่องประดับที่เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันที่ 2 วันที่ 11 และวันที่ 20 นะคะ หากท่านใดกำลังมองหาเครื่องประดับสำหรับตัวเอง หรือคนที่เรารัก ครอบครัวแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ที่จะมอบให้เป็นของขวัญในวันสำคัญ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นวันฮาโลวีน สีเหลืองจะมาแรง แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราต้องมารู้จักกันค่ะว่าเครื่องประดับสีเหลืองนี่ส่งเสริมสนับสนุนให้คนที่เกิดวันที่ 2 วันที่ 11 และวันที่ 20 มีอำนาจบารมี และร่ำรวยนะคะ จัดให้กลุ่มคนเหล่านี้เลยค่ะ เครื่องประดับพลอยอัญมณีสีเหลืองนี่นะคะ หรือบุษราคัมที่นำมาเสนอให้ท่านได้ชมวันนี้เป็นเครื่องประดับที่มาจากแหล่งอัญมณีใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเราคือจังหวัดกาญจนบุรี โดยช่างฝีมือคนไทยล้วนๆที่มีประสบการณ์ในการทำเครื่องประดับนำสมัยเหล่านี้มากกว่า 30 ปีนะคะ ประสบการณ์ เพราะฉะนั้นมั่นใจเลยในเนื้องานที่ละเอียด การเข้ารูปทรงและก็การดัดแปลงออกแบบให้ทันสมัยอยู่เสมอค่ะ ค่ะอยากให้ท่านได้ใช้เวลาช่วงนี้ในการดูเครื่องประดับที่สวยๆงามๆให้จนจบคลิปนะคะ แล้วหากท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ที่ดิฉันแปะไว้นะคะ ดิฉันจะได้แนะนำด้วยราคาย่อมเยาเลยค่ะ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข เลือกหาดูเครื่องประดับที่เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันที่ 2 วันที่ 11 และวันที่ 20 นี้ได้เลยนะคะ